ถ้าเราจัดพิธีหมั้นนะคะ มีประตูสำหรับขบวนขันหมากกี่ประตูถึงจะ work ต้องบอกว่า work ของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
ถ้า work สำหรับเจ้าบ่าวนะจ๊ะคือประตูน้อยๆเนี่ย work เจ้าบ่าวชอบนะ แต่ว่าขอย้อนกลับไปที่เรื่องรูปถ่ายดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราเก็บไว้ได้หลังงานใช่ไหมเพื่อนๆที่มาช่วยกั้นประตูเนี่ยถ้าเกิดว่าแต่งตัวเหมือนเหมือนกัน แล้วก็มีสายกั้นประตูที่เหมือนกันนะคะ ประมาณ สาม คู่ เวลาถ่ายรูปเนี่ยจะค่อนข้างสวยแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะให้ญาติๆอะไรมาต่อแถวอีกยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ แต่ว่าเท่าที่เราเห็นต้องบอกว่าไม่ค่อยเห็น สาม คู่เท่าไหร่นะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเห็น ห้า คู่เป็นอย่างน้อยคือ สิบ คน อันนี้พอพูดไปนะเจ้าบ่าวแบบเหงื่อตก <laughs> ปริมาณเหงื่อนี่เพิ่มเลยนะ จริงๆแล้วหนึ่งคือพื้นที่มีบริเวณยาวไหม ถ้าเกิดพื้นที่ยาวอะค่ะ ก็ลองเพิ่มจำนวนคู่ก็ได้ หรือว่าถ้าคนไหนบอกว่าเออไม่อยากกวนเพื่อน เพราะว่ามาต้องมาตอนเช้าหรือไม่ค่อยสะดวกค่ะ เริ่มประมาณ สาม คู่ หรือว่าให้มีผู้ใหญ่ที่เป็นคู่สำคัญสักหนึ่งคู่เป็นประตูสุดท้าย ให้ตอนถ่ายรูปเรามีกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะ สุดท้ายคือไม่มีจำนวน fix ค่ะว่าจะต้องเป็นเท่าไหร่แค่เอาที่คุณเจ้าบ่าวสบายใจด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเออถ่ายรูปประมาณนี้ขบวนยาวแค่นี้สวยละอันนี้ไม่ยากลองไปจัดการกันดูค่ะ